ยาวไปยาวไปทุกคนยาวไป มาแล้วมังกรจ๋า ปังมากดอกนี้คูณ15 4,500จุกจุกก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะฟังหมวยนิดนึงนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมวยช่วยเบ็ดนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในเกม Way of the Qilin หรือว่าเส้นทางกิเลนสุดปังจากค่าย PG ค่ะทุกคน เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยน้องหมวยจะพาเพื่อนๆซื้อฟรีแบบไหนจะแตกปังปุริเย่ขนาดไหนก็ติดตามกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าไปค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอเลือก bet ไปที่100จุกๆไปเลยนะจ๊ะมาดูกันว่าวันนี้จะปังขนาดไหนไปจ้า ได้มา5ตัวยั่วๆบดๆไปจ้าไปจ้า โอ้โห บวกล้วนๆบวกล้วนๆสปินแบบเยอะเวอร์วันนี้ตัวคูณไม่มาเลยแม่ได้ไป14 free spin จ้ะพี่จ๋าเริ่มเลย ไปจ้ะไปจ้ะยังไงตัวคูณไม่มาก็ขอจุกๆหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า มาหนึ่งแล้วจ้ะมาหนึ่งแล้วจ้ะอ่ะคูณอีกหนึ่งไปค่ะคูณ3ทุกคนจังหวะนี้ยังไงยังไง ไปค่ะไปค่ะ มารัวๆมาน้อยแต่มานะปิดไป440บวกอีก1สปินหมุนฟรีไปอีก ไปค่ะ ไปค่ะมา คูณ4ไปจ้า40เบาๆกรุบกริบมาอีกบวก1สปิน หมุนฟรีไปสิหมุนฟรีไปสิ ยาวไปยาวไป คูณ5แล้วนะคะทุกคนจังหวะนี้ว่าไงว่าไง combo มาหน่อย combo มาหน่อย ไหลเป็นน้ำเลยแม่ มาหน่อยจ้ามาหน่อยจ้าอะยังไงยังไง เคมาจ้าคูณ5ไปเลย300เบาๆ โอ้โห โอ้โหไม่มีตัวต่อเนื่อง ไปค่ะ ไปค่ะ ยังไงยังไงอีก2รอบที่เหลือยังไง มาหน่อยพอหอมปากหอมคอคูณ6เบาๆ180อ่ะคูณ7ไปอีก1 280ค่ะทุกคนได้มา460มา บวก1สปินฟรีมาอีกค่ะ ไปไป เจคูณ8เปิดมาสวยๆ240เบาๆโอ้โหคูณ 9K ไปจับ1,440วายมายังไงนี่ดอกนี้คูณ10 2,700ไปเลยจ้ะพี่จ๋า big win มาแล้วจ้า 1,380 กับอีก1 free spin หมุนฟรีไปสิจ้าไปค่ะ คูณ 11 แล้วจ้า จุดๆนี้ยังไงยังไงมาหน่อย660 ไปจ้า โอ้โห รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายวายมา โอ้โห คูณ 12 ไปเลย ยังไง โอ้ได้มา 1,680 บวกอีก1 spin หมุนฟรีรัวๆทุกคน มา combo Q มา คูณ 13 ไปค่ะ ยังไง ยาวไปยาวไปทุกคนยาวไปมาแล้วมังกรจ๋า ปังมาก ดอกนี้คูณ 15 4,500 จุกจุกจ้า oh my god super mega win ไปเลย total win ของเรานะจ๊ะทุกคน 13,580 จ้า ปังบ่ไหว แตกเป็นหมื่นชื่นใจจริงๆเอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะจ๊ะก็จุใจแล้วยังไง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งช่องอาหมวยช่วยเบ็ดไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องหมวยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน